นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยในงานสร้างอนาคตไทยสร้างอนาคตพัทลุงซึ่งเป็นงานเปิดตัวผู้แสดงเจตจำนงเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสจังหวัดพัทลุงของพรรคสร้างอนาคตไทยเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมศิวารอยัลพัทลุงระบุว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันนั้นก็เกิดจากมันสมองของคนชื่อสมคิด จาตุศรีพิทักษ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเกิดจากความคิดของดอกเตอร์สมคิดซึ่งมีนายสนธิรัตน์และทีมร่วมกันทำให้มันเกิดขึ้นที่อย่างน้อยคนยากจนซื้อนมให้ลูกกินได้ซื้อน้ำมันซื้อไข่หรือข้าวสารเพื่อเลี้ยงลูกและคนในครอบครัวได้ ซึ่งเมื่อสามปีที่แล้วสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาต้องการทำเพื่อพลิกภาคใต้ให้ทัดหน้าเทียมตาเท่าภาคอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่เขาก็ได้ขอโทษที่วันนั้นทำไม่สำเร็จ